โอ้ มีมีครับมี หลายตัวเลย สองตัวครับ ตัวหนึ่งใหญ่กว่ามะคูนตัวหนึ่งเท่ามะคูนนี่ นะครับ เอามาลุ้นกันครับ ที่ได้มาสองตัว อันนี้มีไหม มีมดหรือเปล่า มดไม่มีมดไม่มี ยก อุ้ยมีมีครับมี ตัวงามเลย มีมีมีครับมี เหมือนจะสองตัวเหมือนเดิมนะครับเนี่ย อุ้ยตัวเดียวแต่ตัวใหญ่ครับ ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ โอ้นึกว่าสองตัว โอ้ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวออกทางงาอีก งามันรูใหญ่ครับ ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ครับ ไปต่อครับ ดูอันนี้ก็ใส่หลุมเก่าครับ ตัวไหม น่าจะมี อุ้ยมีมีครับมี เข้าไปคาเลย โดนหนีบ สองตัวครับ สองตัวครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเท่ามาคูณตัวใหญ่กว่ามาคูณนิดหน่อยครับ นะครับ สองตัวเลยครับ โอ้สามตัวครับ มีสองสาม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 ตัวครับ หลังนี้สามตัวเลยครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ วันนี้พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลเหมือนเดิมครับ ตุ้มเราก็ อ่าเท่าเดิมครับ สิบหลัง เราก็จะใส่ ไปทางนี้แหละครับ อันนี้เราจะข้ามป่าไปนู่นหน่อย ตรงข้ามป่าไปนู่นจะมีที่ใส่อยู่ ก็ประมาณเท่าๆนี้ครับเนื้อที่ ก็ เหยื่อเราก็ ใช้สูตรเดิมครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ น้ำปูไข่ไก่แล้วก็ไส้เดือนครับไส้เดือนมาขุดตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับ มาขุดเอาบริเวณนี้ ขุดแล้วใส่เอาทิ้งลงไปเลยครับ แต่ต้องรอให้ไส้เดือนมันตายก่อนนะครับ นี่ครับ หอยเชอรี่มันน้อยครับวันนี้จะใส่ไส้เดือนเยอะหน่อย เพราะว่าเมื่อวานนั่งทุบหอยอยู่ฝนฝนตก แล้วก็ ไม่สะดวกก็เลยเลิกนี่ครับไส้เดือน ก็ใส่ไส้เดือนเยอะหน่อยครับเพราะว่าไส้เดือนมันหาง่าย นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ก็คือตุ้มเนี่ย เนื่องจากเราใส่ไส้เดือนเยอะนะครับ เราจะใช้วิธี เอาหญ้านะครับเข้าไปอุด อุดไม่ให้ ไม่ให้ไส้เดือนมันไหลลงไปข้างล่าง ไปลอดออกนะครับ ให้มันไปติดอยู่ตรงนี้ นะครับ มันจะออกข้างบ้างก็มีออกข้างบ้างแหละครับแต่มันก็ยังดีกว่ามันออกข้างล่างไปด้วยนะครับ ก็คงจะออกไม่เยอะนะครับเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็พอใส่ยางไปก็จะเอาหญ้าปิดอีกทีนึงนะครับ ครับเดี๋ยวไป ไปดูกันเลยครับ ว่าเราจะ เอาตรงไหนบ้างนะครับ ครับหลังแรกเราจะเอาตรงนี้ครับ เจาะไว้แล้วครับ ใส่เลย ประมาณนี้ครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ปกติครับ น้ำมันขึ้นลงไม่ปกติ ก็จะเอา หัวหอยใส่ไปก่อนครับ ไส้เดือนนิดหน่อย อันนี้หอยไม่เยอะครับต้องใส่น้อยหน่อย เอาไส้เดือนใส่ไปครับ ใส่นิดหน่อย ผมจะเอาหญ้าใส่ลงไปนะครับปิดไว้ กันไส้เดือนมันลอยขึ้นครับ ล้างปากตุ้มด้วยครับเดี๋ยวหนูมากัด นะครับเราจะปิดไปอย่างนี้เราเขย่าครับ เขย่าให้กลิ่นมันออก จากนั้นเราก็จะคลุมหญ้าครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งหลังครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลที่ใส่เอาไว้ครับสิบหลังครับ ก็ใส่ไปทางนี้แล้วก็ข้ามป่าไปทางนู้นครับ ไปติดตามกันเลยครับ เพื่อไม่เสียเวลา เอาดูกันเลยครับ ตอนนี้ถึงน้ำลงนิดนึง น้ำขึ้นน้ำลงทุกวันครับ ต้องใช้นี่เขี่ยครับมดเยอะครับ อ่ะนี่ไม่มีมด โอ้ มีมีครับมี หลายตัวเลย สองตัวครับ ตัวหนึ่งใหญ่กว่ามาคูณตัวหนึ่งเท่ามาคูณนี่ นะครับ โอเคครับได้มาสองตัวครับ ไปต่อครับ เอา ขุดใหม่สองหลุมแล้วก็เอาหลุมเก่า สองหลุม เอามาลุ้นกันครับ ที่ได้มาสองตัว อันนี้มีไหม มีมดหรือเปล่า มดไม่มีมดไม่มี ยก อุ้ยมีมีครับมีตัวงามเลย มีมีมีครับมี เหมือนจะสองตัวเหมือนเดิมนะครับนี่เดี๋ยวก่อนดูครับ อุ้ยตัวเดียวแต่ตัวใหญ่ครับ ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ โอ้นึกว่าสองตัว โอ้ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวออกทางงาอีก งามันรูใหญ่ครับ ตัวเดียวครับแต่ตัวใหญ่ครับ ไปต่อครับ มาดูหลุมเอาหลุมเก่าไม่ได้ขุดใหม่ดูครับเป็นไง สองหลุมที่ผ่านมานะขุดใหม่ครับ เมื่อวานนี้เหนื่อยครับโอ้เดี๋ยวหลุมเก่าเลย มีฟองขึ้นทางนู้น ไม่เข้าแล้วหนีไปทางนู้นเลย นะไม่เข้าจริงๆครับ ไปต่อครับ ดูอันนี้ก็ใส่หลุมเก่าครับ ตัวไหม น่าจะมี อุ้ยมีมีครับมี เข้าไปคาเลย โดนหนีบ สองตัวครับ สองตัวครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเท่ามาคูณตัวใหญ่กว่ามาคูณนิดหน่อยครับ นะครับ สองตัวเลยครับ โอ้สามตัวครับ ไม่ใช่สองสาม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 ตัวครับ หลังนี้สามตัวเลยครับตัวหนึ่งเท่ามาคูณตัวไอ้สองตัวเท่ามาคูณตัวหนึ่งใหญ่กว่ามาคูณ ครับ โซนนี้สี่หลังจับมาหกตัวครับ มาดูกันต่อครับโซนนี้ครับ ต้องใช้นี้เปิดครับมดเยอะครับ มดตะนอยเยอะแถวนี้ ยิงแพ้ๆมดตะนอยอยู่ครับ ครับมาลุ้นกันครับ นี่น่าจะมีลุ้นบ้างนะมีแต่ตัวเล็กๆเหรอ โอ้ยจริงด้วยครับ ตัวไม่ค่อยโตครับ ทางนี้น่าจะหมดตัวแล้วครับ นะครับตัวไม่โตครับ อ่ะเท่ามาคูณนี่ มองมองไม่เห็นนะมันแดดมันส่อง แดดมันส่องตุ้ม นะครับ เอาได้มาตัวครับ ไปต่อครับ ดูตุ้มสั้นบ้างครับ ใส่ผิดตำแหน่งแล้วก็ไม่เข้าเลยครับ นี่ตัวเล็กครับ รู้มันหมดแล้วก็ไม่รู้ทางนี้ โอ้ย สามตัวครับแต่มันตัวเล็ก แสดงว่าปลาไหลมันหมดแล้ว ตัวใหญ่หมดแล้วจริงๆครับ เข้าไปสามตัวครับ เข้ามาคูณสองตัว แมงก็เต่าเพียบเลย นี่ครับ ถ้ามาคูณสองตัวเล็กกว่ามาคูณตัวหนึ่ง โอ้ ปลาไหลน่าจะหมดตัวครับทางนี้ ไปต่อครับมาดูจุดนี้ครับไม่เคยย้ายเลยครับ ใส่ทีเข้าสามสี่สามสี่ตลอด แล้วก็เล็กลงเล็กลงครับ เคยเข้าตัวใหญ่บิ๊ก จากนั้นก็เล็กลงเล็กลง วันนี้มีเหลือไหม ถ้าถ้าไม่เข้าก็แสดงว่าหมดแน่นอนครับ หมดจริงๆครับมีตัวหนึ่ง เท่าไส้เดือนดิ โอ้ต้องย้ายหาที่ใหม่แล้วครับ นี่ครับ เท่าไส้เดือนจริงๆครับ โอ้ไม่เทครับหมดแล้วครับตรงนี้ครับต้องย้ายแล้วไปต่อครับ ดูตุ้มสั้นอีกหลังหนึ่งครับ มีใส่น้ำลึกครับโอ้ยหมดครับโอ้ย หมดเยอะมากครับ เอา มีครับแต่ตัวไม่โตครับ <laughs> ลูกปลาไหลเพียบเลยครับ หมดตัวครับแถวนี้หมดตัวจริงๆครับ สองตัวด้วยครับ นี่ครับ สองหรือสามนี่สอง สองตัวเดี๋ยวตัวเล็กครับ มันหมดตัวครับแถวนี้ครับ ปลาไหลหมดตัวแล้ว ต้องย้ายที่ใหม่แล้วครับ ไปต่อครับ ตรงมันหมดตัวจริงๆครับไม่มีแล้ว เข้าแต่ตัวเล็กๆแล้ว ต้องย้ายแล้วครับต้องย้ายทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วมาใส่ใหม่ ไม่งั้นไม่มีตัวให้เข้าเลย นะ ไม่มีครับ ไปต่อครับ มีมดด้วย โอ้มีมดอีก โอ้ยมีครับแต่มันตัวไม่โตครับ ฝั่งนี้มันหมดจริงๆครับ ตัวเดียวครับ ตัวไม่โตครับมันหมดแล้ว อะไรฝั่งนี้หมดแล้วครับ ครับผม อ่า ได้มาสิบสองตัวครับโซนนี้ก็ได้มาหกตัวครับแต่ตัวเล็กครับโซนนี้แสดงว่าปลาไหลหมด ต้องย้ายออกไปครับเพราะว่าใส่บ่อยใส่แช่นานครับครับ เดี๋ยวต้องย้ายไปที่อื่นครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ครับมาสรุปผลงานกันวันนี้ครับ สิบหลังครับ ไปลองโซนใหม่ดูไปลองโซนโซนไม่โซนใหม่หรอกครับโซนนั้นนั่นคือใส่มาแล้วเว้นมาแล้วประมาณสองอาทิตย์ครับ ปรากฏว่าเข้าดีครับ แสดงว่าปลาไหลที่มันเข้าตัวเล็กแล้วก็เข้าเข้าน้อยมันหมดตัว เราต้องย้ายไปเรื่อยๆครับ ก็ได้ปลาไหลมาสิบสองตัวครับแต่ว่า มันตัวเล็กโซนอีกโซนหนึ่งมันมีแต่ตัวเล็กๆครับ แมงก็เต่าเยอะครับโอ้ก่อน ใกล้ ฤดูหนาวแล้วแมงก็เต่าเยอะ นี่ครับ มี อ่าโซนโซนที่เราใส่บ่อยๆนะครับมันจะ มันจะตัวเล็ก มันจะตัวเล็กลงครับ แต่ว่าโซนที่ ถ้าเราใส่แล้วเราเว้นระยะไว้สัก สองสองสัปดาห์แล้วเราไปใส่ใหม่มันจะเข้าตัวใหญ่ขึ้นครับ แต่ก็คง เข้าไม่ไม่ไม่นานครับเพราะว่าเข้าวันสองวันก็คงหมดอีกเหมือนเดิม ก็ต้องเว้นระยะไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราจะใส่โซนเดิมนะครับ ครับก็ สิบหลังได้มาสองตัวก็ถือว่าผ่านครับวันนี้ ขอบคุณอย่างสูงครับที่เข้ามารับชมครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้ครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ